เลย
ได้เท่านี้
เออ อย่างเงี้ยละลูก นั่นแหละ กั้นใจดีเนี่ยอย่างเงี้ย เออ ดำน้ำไม่นานมั้ยลูกอ่ะ
ไม่ค่อยนาน
นั่นแหละ
แล้ว
กั้นใจ
ใช้ความยาว
สูดลมหายใจให้เต็มเต็มอิ่มก่อน เอาให้สบายก่อน
ได้เท่านี้
เจอพ่อพ่อกั้นเป็นนาที2 นาทีเลยนะ
แหละ
อ้าวก็พ่อเป็นผู้ใหญ่เนาะนี่มันเด็ก
ดูหนูนะ
เออ นั่นแหละลูก ตุ๋มนี่ ตุ๋มขาแรงๆแบบนั้นไวๆแล้วก็มือก็ว่ายไวๆลูก เออ เออ